การรอฟังคำตอบจากรัฐบาลในเรื่องการนำกัญชากลับสู่บัญชียาเสพติดเนี่ยทางกลุ่มที่เขาคัดค้านอย่างเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยที่ปักหลักพักค้างกันอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลบอกว่ายกระดับในวันนี้ 10 นาฬิกานะคะถ้าเกิดไม่มีคำตอบที่ชัดเจนออกมาว่าจะทำอย่างไรโดยจะมีเครือข่ายอื่นๆมาร่วมคัดค้านด้วยค่ะตอนนี้อย่างที่เราทราบกันนะคะกระบวนการทั้งหมดในการที่จะนำกลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดเนี่ยผ่านการรับฟังความเห็นของประชาชนแล้วผ่านการเคาะของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดทางกระทรวงสาธารณสุขไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาขั้นสุดท้ายก็คือจะต้องนำเข้าเสนอต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.ภายในเดือนกรกฎาคมนี่แหละค่ะซึ่งถ้าเกิดไม่ปรับแก้อะไรรัฐมนตรีสาธารณสุขก็จะลงนามและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นการย้อนกระบวนการถอดกัญชาจากบัญชียาเสพติดให้โทษที่เกิดขึ้นมาครบ 2 ปีกับอีก 1 เดือนพอดีในวันนี้นะคะการดึงกัญชากลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดเนี่ยรัฐบาลให้เหตุผลในเรื่องของผลกระทบที่มันเกิดจากการใช้งานที่ดูจะผิดไปจากวัตถุประสงค์แรกที่อยากจะให้ใช้ในทางการแพทย์มาเป็นการใช้ในเชิงนันทนาการกันเสียมากค่ะร้านกัญชาที่มันผุดขึ้นเนี่ยดูจะเป็นการขายเพื่อนันทนาการเสียมากกว่าแต่ที่ห่วงมากๆสำหรับนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนแต่เรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นประเด็นที่ทางกลุ่มที่สนับสนุนการใช้งานกัญชาเขาเห็นต่างก็เลยเสนออยากจะให้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมพิสูจน์ 4 ประเด็นหลักๆด้วยกันนั่นก็คือผลของร่างกายจากกัญชาเนี่ยมันร้ายกว่าแอลกอฮอล์และบุหรี่หรือไม่เรื่องของผลทางสังคมมันร้ายแรงกว่าแอลกอฮอล์และบุหรี่หรือเปล่ากัญชารักษาสุขภาพและรักษาโรคได้ดีกว่าบุหรี่หรือแอลกอฮอล์หรือไม่และ 4 ก็คือกัญชาส่งผลกระทบต่อสมองของเยาวชนเกิดโรคจิตเวชจริงหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดผล วิจัยทั้งหมดออกมาแล้วมันไม่ร้ายแรงก็ขอให้เลือกใช้พรบในการควบคุมแทนที่จะดึงกลับเข้าบัญชียาเสพติดซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อประชาชนที่เขาใช้งานกัญชาในการรักษาอาการอย่างพวกอาการนอนไม่หลับหรือว่าอาการลมชักที่ทางกลุ่มบอกว่าถ้าเกิดดึงกลับเข้าบัญชียาเสพติดการเข้าถึงยารักษาเหล่านี้มันจะยากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังไม่รวมถึงประชาชนที่เขาปลูกกัญชาเพื่อใช้ในครัวเรือนหรือบรรดาวิสาหกิจชุมชนที่อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยแต่เรื่องนึงที่น่าสนใจคุณผู้ชมนั่นก็คือทางกลุ่มเขามองว่าความพยายามในการดึงกลับเข้าบัญชียาเสพติดเนี่ยมันมีแรงผลักมาจากการผูกขาดการค้ากัญชาด้วยหรือไม่ค่ะ
ความขัดแย้งระหว่างเรากับรัฐบาลเนี่ย สำนักนายกรัฐมนตรีจะจัดให้เราได้คุยกับคู่ขัดแย้งของเราก็คือกระทรวงสาธารณสุข คนอื่นไม่สามารถเข้ามา ในระบบการเจรจาคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างรัฐและประชาชนได้เลย แต่อยู่ๆมีนักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ย มานั่งคู่อยู่กับรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน แล้วที่ทำมากไปกว่านั้นก็คือว่า มาชี้แจงแทนประชาชนมาชี้แจงแทนรัฐมนตรีสมศักดิ์ว่าการนำกัญชากลับไปสู่ยาเสพติดก็สามารถปลูกได้ ก็สามารถใช้ได้ แต่พวกมันแต่ประชาชน โดยทั่วไปใช้ไม่ได้ ข้อสงสัยสำคัญเลยก็คือว่าสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย ทำไมถึงเอานักธุรกิจคนนี้ มาตอบคำถามของประชาชน ในกรณีความขัดแย้งตอนที่ประชาชน ประท้วงอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลครับ
เรื่องนี้น่าจะต้องติดตามกันดูนะคะว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยจะพูดถึงยังไงต่อข้อกล่าวหานี้คือทางผู้สื่อข่าวบอกว่าเมื่อวานพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์แล้วแต่ว่าบอกว่าจะให้สัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะแต่ว่าถ้ามองในแง่งานวิจัยเท่าที่ดิฉันลองไปค้นดูก็พบว่ายังไม่มีการวิจัยของไทยตามที่ทางกลุ่มหยิบยกขึ้นมาจริงๆค่ะแต่ในแง่ของการใช้งานเรื่องของผลทางเศรษฐกิจและการบังคับใช้กฎหมายจริงๆทาง TDRI เนี่ยเขาเคยได้จัดทำงานวิจัยแล้วก็เพิ่งจะเผยแพร่ออกมาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะในเรื่องของอนาคตกัญชาไทยว่าจะเดินต่อไปยังไงปรากฏว่าหลังการปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดเมื่อปี 65 9 มิถุนายน 65 ค่ะพอเทียบเคียงการใช้งานจะปรากฏว่าในต่างประเทศเขาจะใช้ทั้งการแพทย์และนันทนาการแล้วก็ไม่ใช้ในการแพทย์และนันทนาการเหมือนกันแต่ประเทศไทยจะใช้กัน3รูปแบบคือ1เพื่อการแพทย์อันนี้รวมทางการแพทย์ทางเลือกด้วย2ก็คือนันทนาการแล้วยังมีข้อที่3คือการใช้ในรูปแบบอื่นๆอย่างเช่นการต้มดื่มการนำมาปรุงอาหารด้วยเป็นต้นแต่สิ่งที่พบนั่นก็คือมีการใช้ในเชิงนันทนาการมากที่สุดเพิ่มขึ้น10เท่าตัวนับตั้งแต่ถอดจากบัญชียาเสพติดค่ะและในเรื่องของวัตถุประสงค์หลักในการปลดล็อกเพื่อใช้ในทางการแพทย์เนี่ยปรากฏว่าส่วนใหญ่ในการใช้งานยากัญชาจะไม่ได้ใช้เป็นลักษณะของยาหลักหรือว่ายาตัวแรกนะคะแต่จะใช้ในลักษณะของการเสริมการรักษากรณีที่การใช้ยาแผนปัจจุบันไม่ได้ผลโดยสามารถบรรเทาอาการลมชักในเด็กบรรเทาอาการปวดในผู้ป่วยระยะสุดท้ายได้จริงแต่หลังจากนี้ยังต้องพิสูจน์การทดลองทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมเพื่อได้ความชัดเจนมากกว่านี้ค่ะและผลกระทบทางสังคมที่ทาง TDRI ทำวิจัยปรากฏว่ายังไม่ได้พบผลในเชิงบวกนะคะด้านเศรษฐกิจก็เช่นกันยังไม่พบผลในเชิงบวกถึงแม้ว่าจะพบผู้สนใจลงทุนในการปลูกกัญชาแต่ปรากฏว่าผู้ประกอบการทั้งเอกชนและวิสาหกิจชุมชนประสบปัญหาขาดทุนกันเกือบทั้งนั้นค่ะดร.นนฤทธิ์ พิศลยบุตรนักวิชาการอาวุโสนโยบายเศรษฐกิจส่วนรวมและเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ของ TDRI ให้ข้อมูลในส่วนนี้นะคะปรากฏว่าทีมวิจัยเนี่ยประมาณการมูลค่าทางเศรษฐกิจทางตรงในส่วนของผลิตภัณฑ์จากธุรกิจที่จดทะเบียนปรากฏว่า เขามีรายได้รวมจากกัญชา 39 ล้าน แต่ขาดทุนรวมประมาณ 194 ล้านค่ะ ธุรกิจที่ทำกำไรจากกัญชามีเพียงร้อยละ 25 และกำไรที่ได้จะอยู่ที่เฉลี่ยร้อยละ 37.6 เท่านั้น ขณะเดียวกันผลกระทบต่อสุขภาพทาง TDRI ที่ไปพูดคุยไปลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลมาบอกว่ายังไม่พบผลกระทบในเชิงบวกต่อสุขภาพในการใช้กัญชาเพื่อนันทนาการนะคะ แต่สิ่งที่พบนั่นก็คือปรากฏว่าไปเจอเด็กอายุน้อยเด็กนักเรียนใช้กัญชาเพิ่มขึ้น แล้วกระทบต่อประสิทธิภาพในการเรียนลดลง มีเด็กๆที่เป็นกลุ่มเด็กเล็กเลยที่ได้รับผลกระทบจากการสัมผัสกัญชาโดยไม่รู้ตัวผ่านอาหาร แล้วก็พบด้วยว่ามีการใช้กัญชาที่นำไปสู่ความเสี่ยงในการทดลองสารเสพติดตัวอื่นเพิ่มขึ้นด้วย ก็เลยมีข้อเสนอแนะจากผู้จัดทำการวิจัยค่ะว่าในการใช้งานกัญชาเนี่ยไม่แนะนำในการใช้ในเชิงนันทนาการ เพราะถึงจะมีกฎหมายแต่การบังคับใช้ยังเป็นปัญหา และไม่แนะนำเรื่องการปลูกในครัวเรือน และการใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาเพื่อนันทนาการด้วยค่ะ ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าการวิจัยนี้เนี่ยทำขึ้นก่อนหน้าที่จะมีพูดถึงการดึงกลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องมีการทำวิจัยในหลาย ๆ แง่เพิ่มเติมด้วยโดยเฉพาะในสิ่งที่ยังเป็นคำถามอยู่เกี่ยวกับเรื่องเชิงบวกที่พยายามจะชี้ให้เห็นกันอยู่ณขณะนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ